สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแอนมาดามเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ ทำงานใหม่นะคะ ซึ่งแอนจะเริ่มทำงาน เดือนกรกฎา ก็คือเดือนหน้านะคะ วันนี้นัดกับหัวหน้าที่ทำงานใหม่เขาจะพาไปแนะนำตัวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ สมัครงานได้ใกล้บ้านใกล้บ้านมากๆ คือแบบ ติดกับหมู่บ้านใหม่ที่แอนอยู่เลยนะคะ ก็ สะดวกสบายมาก ไม่ต้องใช้รถยนต์ เขานัดไว้9 โมงนะคะ เหลืออีก9 นาที ก็หวังว่าจะเดินทัน ก็เป็นบ้านพักคนชราเหมือนเดิมค่ะ มีที่เดียวในเมืองที่แอนอาศัยอยู่ ปั่นจักรยาน 5 นาทีถึงค่ะ แล้วก็ เดินนี่ก็น่าจะประมาณ เอาเป็นว่าถ้าเดินช้าๆก็ประมาณ 10 นาทีนะคะ แต่ถ้าเดินเร็วๆก็ น่าจะประมาณ 6-7 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้แอนเดินไปนะคะ วันนี้วันหยุดก็เลย นัดกับเขา ช่วงนี้อากาศดี กล้องสั่นหน่อยนะคะ เพราะเดินไปด้วย เดินลอดอุโมงค์ไปก็ จะเห็นที่ทำงานใหม่แล้วค่ะ ตรงนี้เป็น ทางรถไฟนะคะ ข้างบน มีมัสยิดด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าที่เมืองแอน อยู่อ่ะ มี ชาวมุสลิม เยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ เขาอพยพมาจากประเทศตุรกีนะคะ เขาก็พาครอบครัวเขา ย้ายครอบครัวกันมาตั้งรกรากที่นี่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีสมาคม ของเขานะคะ ชุมชนชาวมุสลิมนะคะ ที่นี่ ถูกเรียกว่าเป็น ชุมชนสลัมในเมืองที่แอนอาศัยอยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้สลัมเลยนะ ดูดิ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะทุกคน มันหรูหรามากอะ แอนจะ ได้ทำงานอยู่ในแผนกที่ ผู้ป่วยที่มี อาการแล้วก็โรค กับสมองนะคะ แล้วก็ ผู้ป่วย ความจำเสื่อมอัลไซเมอร์นะคะ ถึงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงแล้ว แอนเดินมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ขออนุญาตเข้าไปหาหัวหน้าก่อนนะคะ เพื่อที่จะ เดินเข้าไป ดูแผนกที่แอนจะทำงาน แล้วก็เข้าไปแนะนำตัวกับเพื่อนร่วมงานใหม่นะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยอะ ขออนุญาตก่อนนะคะทุกคน ไปเยี่ยมเพื่อนร่วมงานแล้วก็สถานที่ทำงานแผนกที่แอนจะอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ 9:30 นะคะ อากาศไม่ค่อยเท่าไหร่มันมืดครึ้ม แต่เขาบอกว่ามันจะอากาศร้อนขึ้นนะคะ ช่วง น่าจะเป็นประมาณตอนเที่ยงซะมากกว่า เพราะตอนนี้แอนก็ใส่แจ็คเก็ตหน้าร้อนเนาะ ตอนนี้อากาศ กำลังร้อน คืออยู่ในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ perfect อะดีอะเพราะหน้าหนาวมันก็จะหนาว ไม่สามารถออกมาเดิน ที่ถนนหนทางอย่างนี้ได้นะคะ เพราะแอนเป็นคนขี้หนาวมาก เดี๋ยว เอาบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ระหว่างที่แอนเดินกลับบ้าน ให้ชมเนาะ ชมบรรยากาศ ที่เดนมาร์กไปด้วยกันนะคะ มัสยิดของชาวมุสลิมนะคะ เขาจะเขียนบอกไว้เลยนะคะ ก็คือ ชาวตุรกีเขามา จัดชมรมแล้วก็สร้างเนาะ เผื่อใครอยากจะมาละหมาดที่มัสยิดก็มากันได้ แล้วก็เวลาเขา จัดงาน ทางศาสนาเขาก็ จะมาจัดกันที่นี่นะคะ เมืองที่แอนอาศัยอยู่เป็นเมืองเล็กๆ แต่ตอนนี้มันไม่เล็กแล้วนะคะ เพราะว่าหมู่บ้าน ที่แอนย้ายมาอยู่เนี่ย เป็นหมู่บ้านใหม่ใหม่เอี่ยม เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ10 ปีที่แล้วนะคะ ก็เห็นอยู่ไกลๆ ก็คือกำลังสร้างทุกวัน เสียง การก่อสร้าง โป้งเป้งโป้งเป้งทุกวัน บ้านที่แอนเพิ่งซื้อไปก็ อยู่ในหมู่บ้านใหม่เหมือนกัน แต่ว่าอยู่คนละที่นะคะ เนี่ยแอนก็ว่าจะ ไปดูอยู่ว่า เขาสร้างถึงไหนแหละ ก็จะได้ทำคลิปโฮมทัวร์ <laughs> บ้านหลังใหม่บ้านหลังแรก ขับรถ อย่างเร็วเลย คุณยายเรา ตรงลานที่เห็นเนี้ย อีก2 อาทิตย์เขาก็จะจัดงาน ไล่แม่มดนะคะ เขาก็จะเผา ทำตุ๊กตาฟางเป็นแม่มดขึ้นมา แล้วเดี๋ยววันนั้นมาถึงแอนก็จะทำคลิปให้คุณผู้ชม ได้รับชมนะคะ ไปหาข้อมูลก่อน นี่หมู่บ้านใหม่ที่แอนอยู่เรียกว่าแหนหึนนะคะ แหนหึน แปลเป็นภาษาไทยก็คือ ใกล้ๆเนี่ย <laughs> มีรถไฟผ่านโชคดีจัง ผลไม้ป่าต่างๆก็เริ่มขึ้นดอกแล้วนะคะ เขาก็จะทำทางเท้าแล้วก็ทาง รถจักรยานไว้ให้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ ปั่นชนหรือว่า เกิดอุบัติเหตุกันนะคะ เนี่ย ใหม่สร้างใหม่ ดูดอกกระดาษ ทุกคนดูดอกกระดาษดิ เพียบเลยอะดูดิ ดูดอกกระดาษดิ เพียบเลย มันขึ้นตามธรรมชาติเลยนะคะ ในช่วงฤดูร้อน
Så holdt vi et møde i Harburger, der hed, vi gør nogle hvis man skal på toilettet, så må man køre hen et sted, hvor man skal på toilettet, eller gå ind i en skov, eller andet.
เนี่ย
Vi skal ikke tage og skide ned i
เขาก็ไม่มาตัดหรือทำความสะอาดนะคะ เพราะว่ามัน ทำให้บรรยากาศดูสวยงามดูร่มรื่นอะเนาะ เดี๋ยวแอนจะเดินเลยไปดูบ้านแอนด้วย บางครั้งอ่ะ คือ แอนก็มาตัดดอกไม้ ช่อดอกไม้เนี่ยค่ะ ไปใส่แจกันที่บ้านนะคะ ประหยัดนะ <laughs> 10 คน 20 คนคิดเป็นเงินไทยก็เป็นร้อยอยู่นะ เนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าดอกอะไรนะ ไม่ใช่ลิลลี่อ่ะ แอนก็จำไม่ได้ว่ามันคือดอกอะไร จำชื่อไม่ได้